ทำไมทำพี่ทำไมเนี่ยเจ็บนะ
ขอโทษโอ้ ไปเซเว่นหน่อย ไปเซเว่นหน่อย
ไม่มีตังค์
ก็ขอช่วยมาสิหนูจะไปดูในกระเป๋าหนูเห็นบนหลังตู้
เอ้ย
อันนี้โสดหรือไม่โสด
โสดค่ะ
โสดสนิทไหม
สนิทค่ะ
มีคนเข้ามาคุยหรือยัง
ไม่มีค่ะ
เศร้าไหมเวลาเห็นเขาอยู่กับคนใหม่
มารยาทนิดนึงนะคะ
มีผัวแค่สี่ห้าคนทำมาเป็นฮือฮา สู้ฉันก็ไม่ได้ นับแต้มแทบไม่ทัน ไม่เห็นจะคุยเลย
ที่รักเขาไปเที่ยววันเกิดเพื่อนได้ไหม
ไปได้ค่ะ ทักไลน์ไปต้องตอบโทรไปต้องรับ ห้ามนั่งใกล้ผู้หญิง ห้ามมองผู้หญิงที่สำคัญ เอาตังค์ไปร้อยหนึ่งแล้วกลับห้าทุ่มนะคะ
ไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันเรื่องมาก
ใคร
เพื่อนเขาแหละ
ใหญ่อ่ะกูไม่ว่า แต่อย่ายาวก็พอ กูจุก
สาวพยาบาลน่ะ ยามขึ้นเวรน่ะเฮ็ดหน้าตาเมื่อยล้า บัดยามขึ้นอันนั้นหนึ่งแหน่นะ ขึ้นแนวหนึ่งนั่นน่ะ จ่มเอาจ่มเอาอยู่เว้ย
ส่วนไหนของผู้ชาย ที่ไม่มีกระดูก แต่มีกล้ามเนื้อ มีเส้นเลือด และใช้เรื่องความรัก
พูดแล้วขนลุกเลยครับเนี่ย
ผมก็ขนลุกเหมือนกัน ทำไมคำถามมัน
อันนี้ก็ประสบการณ์ของผมเลยครับ
อีกแล้ว
อะไรที่ไม่มีกระดูก
มีกล้ามเนื้อ
มีกล้ามเนื้อมีเส้นเลือดแล้วก็ใช้ในเรื่องของความรัก
คำถามข้อนี้ต้องใช้ความกล้าในการที่จะพูดออกมา เธอต้องกล้า
ผมใช้มันในเรื่องความรักจริงๆครับเพราะผมใช้กับแฟนน้องๆคนผ่านไปผ่านมา
ผ่านไปผ่านมาด้วยเหรอ
ครับ คือผมไม่เลือกหน้าเลยครับครู ผมตอบครับ สิ่งนั้นคือ หัวใจครับ
เธอขึ้นม หกได้เลยค่ะเจเจ
กะหรี่คืออะไร
เอ่อคนที่ถูกจ้างมาเล่นกับผู้ชายจ้ะ
หนูอยากเป็นกะหรี่ค่ะ
หนูด้วย โอเคแต่อย่าลืมว่าแม่เราต้องได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ขอเหตุผลที่มีผัวเฒ่ากันเนี่ยค่ะ เป็นอย่างคือมักผุดไส้ อายุเล่นหลายเถ่าๆเพราะอย่างคะ เป็นแต่แซ่บ
นางสาวสมศรีหีเรืองแสงเขาเกิดที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามน้ำหนักชั่งไว้ก่อนตายหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ <laughs> ดูฮะ
กะหรี่ไม่ได้เป็นกันง่ายๆไอสัตว์ไม่ใช่ว่ามีหีแล้วจะเป็นกะหรี่ได้หน้ามึงต้องสวยด้วยอีหามึงเข้าใจเปล่าเออเสนอคนนั้นเสนอคนนี้อีเหี้ย มึงอ่ะต้องสวยด้วยมันถึงจะเป็นกะหรี่ได้เขาถึงจะซื้อบริการมึง อีหาอยากเป็นกะหรี่แต่หน้าปวกอีเหี้ย
ไม่ได้ชอบทรง เอ จ้ะ ชอบทรง บี บีเหินน่ะ
มีครีมตัวเด็ดตัวดังมาแนะนำค่ะ เป็นเซรั่มมหาแล้วก็ครีมมหาที่ดังมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ลองใช้แล้วบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ เลยอยากมาแนะนำต่อกันเลยค่ะ จุดด่างดำจากสิวก็คือแบบจางลงนะ แล้วก็ฝ้าบริเวณโหนกแก้มก็คือจางลงมากๆ ตอนนี้คือแต่งหน้าติดทนแล้วก็รูขุมขนกระชับคือหน้าแน่นฟูมากนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ หน้าไม่แห้งแล้วก็ไม่แตกด้วยนะจ๊ะ ยิ่งแต่งหน้าแบบดูฉ่ำนะคะ ท้าลมหนาวมากๆเลย แล้วนี่ก็สั่งใหม่เซตแล้วนะคะ เรียกว่าตอนนี้นะคะ ทั้งใช้เองแล้วก็ขายเองแล้วค่ะนะคะ เพราะว่าตอบคำถามไม่ไหวนะคะ บอกเลยนะคะว่าเซตนี้นะคะจาก หนึ่งพัน นะคะ ลดเหลือ สามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ส่งฟรีไปเลยจ้ะสำหรับใครที่สั่งตอนนี้
ลูกหลามื้อนี้คือแต่งหน้าผู้งามแท้ลูก
เขี้ยวนะ
แม่มึงบานจังบ่ หน้าผากส่ำนี้เนินสิส่ำใด เจ้า
นนท์คะ
ว่าไงครับ
ปานว่าเราไปหาหมอกันดีไหมคะ
หาหมอ หาหมออะไรครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เรื่องเราไม่มีเซ็กกันมาตั้งนานแล้วอะ